สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระธิดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระนางเทพสุดาสร้อยดาว แม่นางสร้อยดาวในวรรณคดีเรื่อง ราชาธิราช เรียกกันว่า นางเทพสุดาสร้อยดาว ส่วนคำให้การของชาวกรุงเก่า เรียก นางสุวรรณเทวี เป็นพระราชธิดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แห่งกรุงสุโขทัย ต่อมาได้เป็นพระอัครมเหสี พระเจ้าฟ้ารั่ว ปฐมกษัตริย์แห่งเมืองมอตมะ ในระหว่างที่พระเจ้าฟ้ารั่ว พระนามเดิมมักกะโท รับราชการเป็นขุนวังที่สุโขทัย พระองค์ได้พาแม่นางเทพสุดาสร้อยดาวหนีออกจากสุโขทัยไปยังมอตมะ เมื่อมักกะโทสามารถสังหารอลิมามาง เจ้าเมืองมอตมะได้ พร้อมทั้งสถาปนาตนขึ้นเป็นพระเจ้าฟ้ารั่ว ได้ตั้งนางเทพสุดาสร้อยดาวขึ้นเป็นอัครมเหสี และได้ประกาศอิสรภาพจากอาณาจักรภูกามของชาวพม่า โดยได้รับการสนับสนุนจากพ่อขุนรามคำแหง การปฏิวัติประสบความสำเร็จ พระเจ้าฟ้ารั่วสามารถรวบรวมแผ่นดินของผู้ที่พูดภาษามอญ และตั้งเป็นอาณาจักรหงสาวดี เมื่อประมาณพ.ศ. 1830 พระเจ้าฟ้ารั่วและแม่นางสร้อยดาว มีพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียว คือแม่นางสินธยา ซึ่งต่อมาได้เสกสมรสกับพระเจ้าตราพญาแห่งหงสาวดี อ้างอิงโดยเจ้าพระยาพระคลังหน วรรณกรรมรัตนโกสินทร์ หมวดบันเทิง เรื่องราชาธิราช สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ 2546 500 หน้า หน้าที่ 21 ถึง 38 คำให้การของชาวกรุงเก่า พระราชพงศาวดารศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตร เจิม และเอกสารอื่น นนทบุรี ศรีปัญญา 2553 หน้า 475